สถานีต่อไป นี่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำบางแสน กับรถตรงนั้นมี
ตรงนี้เหรอ
แดดดีงามมาก มาบุรพา นี่ สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล Institute of Marine Science นี่เนาะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตล่าสุดกันเลยดีกว่า นี่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำบางแสน 2025 ไปค่ะ ไปซื้อตั๋วด้านในตรงนู้น กระดูกปลาวาฬ บัตรผู้ใหญ่ 80 เด็ก 40 ถ้าเป็นต่างชาติก็ผู้ใหญ่ 220 เด็ก 120 เปิด 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น ผู้ใหญ่ 2 ค่ะ เท่าไหร่คะ
160ค่ะ
ไปค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
นี่บัตร 80 บาท เข้าข้างในกัน 2 คนค่ะ เข้าไปดู พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ สัตว์ทะเล เดี๋ยวโซนใหม่จะมีอุโมงค์ด้วยเดี๋ยวเคยพาไปแล้วนะวันนี้จะพาไปอีกลอดอุโมงค์ใต้ทะเล ไปดูแมงกะพรุนดีกว่า แมงกะพรุนสี เนาะ แมงกะพรุนไม่ได้เปลี่ยนสีใช่ไหมแต่ไฟในตู้เปลี่ยนสี ตัวเล็กก็น่ารัก ตัวจิ๋วหนึ่ง ให้มันเกาะกระจก ไอ้ ขอบคุณพระจันทร์ เป็นสีละ ตู้ใหญ่ เข้าไปถ่ายรูปกัน เฮ้ย อืม อืม อ่า
เฮ้ย
นะ
เออกูด้วยกูด้วย
เออ เออ ไปต่อ อยากไปอุโมงค์มากเลยอุโมงค์ที่ไปคราวที่แล้วอ่ะสวยมาก มีชื่อบอกปลาอะไรเยอะแยะหลายอย่าง นี่เคยเห็นปลาสลิดไหม ปลาสลิดที่ยังไม่ได้ทอด
ปลาสลิดมาดู ปลาสลิดมาดูใคร
ดูใครนะ มาเป็นแถวเลยเห็นไหมเข้าแถว
เออ แต่ ตกใจหมด
เห็นไหม
เออ
นั่นแมงกะพรุน
เออเป็นนี่เลยแมงกะพรุน
กูจำได้แล้วมานั่งถ่าย
เออถ่ายรูปได้หลายมุมเลยสวยมาก ตู้เล็กตู้น้อยเนาะเดี๋ยวเราพาไปดูตู้ใหญ่ ให้ดูบรรยากาศรวมๆเนาะ ไอ้ ปลาเล็กปลาน้อย ไปตู้ใหญ่ดีกว่า <laughs> นี่ อุ้ย ลึกมากเลย ปลาฉลามดิ นี่ไอ้ โอ้ นี่มาถึงตู้ใหญ่แล้วเดี๋ยวมีใหญ่กว่านี้อีก อุ้ยกระเบน เขาให้อาหารปลาอยู่ เดี๋ยวเราไปดูตู้นู้นเราตู้นู้นน่าจะเห็น น่าเห็นคนไหม
นี่ไงเขากำลังจะลงมา
ไปดูตู้ใหญ่จะเห็นเขาให้อาหารปลา ไม่เห็นล่ะ อุ้ยขอโทษครับ อ้าว ฉลามมาแล้ว เอ้ย เขายังไม่ลงมาให้อาหารหรอไปกันก่อนดีกว่า ไปดูอุโมงค์ เดินไปตามทางเรื่อยๆเนาะ นี่ศูนย์เรียนรู้โลกใต้ทะเลบางแสน แค่เป็นโซนใหม่ ไปตามทาง ค่ะขอบคุณค่ะ ขึ้นไปด้านบน <laughs> ถ่ายรูปไหม ด้านบนเดี๋ยวไปดูอุโมงค์ใต้ทะเลกัน โลกใต้ทะเล บางแสน เลิศ นี่ยังไม่ถึงอุโมงค์นะ
ยังไม่ถึง
<laughs> ทางเข้าทางนี้ ไอ้เรามา น่ารัก ซื้อตั๋วครั้งเดียวก็ทั้งโซนเก่าโซนใหม่นะเดินถึงกันหมด ไอ้ปากจู ไอ้ <laughs> ลิงสแหม ไอ้ ก็เดินไปเรื่อยๆ ลูกฉลามเหรอ ปลาฉลามกบ เฮ้ยฉลามกบฉลามตัวเล็ก นี่มันลูกมันหรือแม่มัน
ลูกมัน
เนาะแม่มันไม่น่าจะเล็ก
เฮ้ย กระเบน
ไอ้ปิงทะเลด้วยนะดำ
เออ
ๆนี่ดาว
จับขึ้นมากินฮะดาวอยู่บนฟ้าสิ
บ้าบอเนี่ยดาวทะเลเนี่ย
เออว่ะ
กระเบนน้อย เฮ้ย
ตัวเมียแน่เลย
ทำไมอ่ะ
ฮะ มันแหลดีจัง
อ้าว
วิ่งมาหากล้อง
<laughs> โอ้ยพยูน ตัวจริงน่าจะเท่านี้เนอะขนาด
น่าจะเท่านี้
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะเจออุโมงค์ในอีกไม่ช้า ก็มีโซนต่างๆเยอะแยะมากมาย
การ
มาถึงโซนที่5แสงแห่งท้องทะเล แสงแห่งท้องทะเล ไอ้ แสงแห่งท้องทะเล โซนที่ 6 อัญมณีแห่งมหาสมุทร โซนต่างๆนี่ทะเลอันดามัน
ทะเลเรียกว่าซี
มหาสมุทรแปซิฟิก นี่ แบ่งเป็นโซนๆเป็นช่องๆช่องที่ทะเลแดง
ทะเลแดง
อ้าวทำไมเปลี่ยนสีแดงเลย
อ้าว ชื่อทะเล
ไอ้ ทะเลโอกินาวา ปลาการ์ตูนเนี่ย
เอ๊ะ
ชื่อปลาการ์ตูนเนี่ย
ทำไมเนะ
ก็นี่ไงโอกินาวาญี่ปุ่น
เป็น ดีมึงไม่บอกปลาการ์ตูนคาวาอี้
<laughs> ทะเลคาริบเบียน
นี่ไง
นี่ไงแจ็คสเปโร่
ถ้าเข้าไปดูมันจะมีหีบสมบัตินะ
ไอ้
ถ้าเข้าไปข้างในอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อยู่หลังปะการังก็จะสแปรเลอะ
ทำไม นั่นแหละ
อย่าให้กูพูดเยอะลิ้นกูพัน
<laughs> วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลย <laughs> กินแต่แจงร้อน <laughs> โอ้นี่ตรงกลางเนาะ เดี๋ยวเราจะลงไปถึงอุโมงค์ละ สวยมาก ตาเปล่าสวยมาก นี่ก็จะเป็นบันไดทางเดินวนลงไป สวยมากใหญ่มาก นี่ทางที่เราลงมาแล้วเราจะวนลงไปทางนี้เข้าสู่อุโมงค์ อันนี้เป็นตู้ทรงกระบอก สูงมากเลยเนาะ โอ้ บางแสน aquarium คนละ80 บาทเท่านั้นคุ้มปะล่ะ
คุ้มอยู่นะ
ถูกมากเลยเนาะ
ใช่ถูกมาก
โดยเฉพาะโซนต่อไป คุ้มแน่นอน นี่ โอ้ ดูที่แขวนอยู่เดี๋ยวห้อยอยู่ข้างบนสารพัดปลาเลย สุดยอดมาก นี่ ข้างในจะมีอุโมงค์นะเดี๋ยวเราจะขึ้นไป แล้วก็เดินลงอุโมงค์กัน
เดี๋ยวมีกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งถ้าอยู่ข้างใน
นี่เห็นไหมคนเขาเดินอยู่ในอุโมงค์ นี่ฉลามวาฬ
เฮ้ย
ข้างบนก็จะมีตัวเล็กตัวน้อย
มีที่ให้มันนั่งด้วย
เนาะ คราวที่แล้วมันนอนอย่างนั้นเนาะ
เออ
นี่อุโมงค์ เฮ้ยอยู่นี่ตัวหนึ่งนี่
เฮ้ย
ไอ้
ฉลามข้างล่างแปลกๆหัวแหลมๆ
เนาะ เห็นคนเดินอยู่ข้างในไหม เดี๋ยวเราจะเข้าไปอยู่ข้างในเหมือนเขา อ่า ตู้ใหญ่มาก เหมือนจอโรงหนังเลยเนอะใหญ่มากเลย
มานิ่งๆตัวเล็กนะ
แอบอยู่หัวมุม
เฮ้ยแอบอยู่ตรงมุมไม่ได้
ไอ้
แอบอยู่
ไม่แอบทำไมตรงนี้ล่ะคะเนี่ย
ตัวเดียวด้วยนะ รักสันโดษไง
เฮ้ยอีฉลามวาฬมาอีกแล้ว เฮ้ยมาอีกตัวแล้ว เหมือนมันเห็นเรามันจะวิ่งมากินเราอย่างนั้น
นี่ไงนี่ เสียดาย
ปลายตา ถึงอุโมงค์แล้วนี่
จะถ่ายยังไง
จะเดิน อุโมงค์ใต้ทะเลเนาะ ปลาเยอะมากเลยทุกคน
ตรงนั้นสวยกว่า
เนาะ อุโมงค์ โอ้ยสวยมากเลยดูดิ
ปลาไปไหนหมด
ถ้ามีเราไปยืนอยู่อย่างนั้นจะเป็นภาพหน้าปกที่สวยมากเลยนะ
ฉลามตัวนั้นอยู่ไหน ได้เยอะ
สวยมากเลยทุกคน แต่ปลาไม่ค่อยลงมาเนอะปลาอยู่ข้างนอก
นี่ไง เนื้อ ฉลาม ปลาดูกระจก
ไหน
นี่ไงบนหัวเนี่ย
เออตัวใหญ่มากเลย สุดยอดเลยอ่ะ เออ ฉลามวาฬ ไอ้ ไอ้ มาแล้วฉลาม
มาแล้ว
เนี่ยอยู่บนหัวนี่
ปลาใหญ่มันพุงมัน
สวยมาก
เฮ้ยอะไรพุบพุบพุบเลย
ไหน
มันหายใจเหรอ
เออเหรอ
เออ
วิกระเบนก็มา
อืม
เฮ้ย
นี่ไงฉลามฉลามดาว ไปใกล้ดิ
เออ
เออ เต็มไปหมด ยืนไป หมายที่ติดกระจก ทะลุกระจกก็เอาไปถ่ายในน้ำเลย
เอ้ยบ้าเปล่า อุ้ยตัวนี้ยังไม่ไปเลยอ่ะเนี่ย
มันขี้เกียจ
มันวิ่งเลย
ใช่
มองขึ้นไปสวยมากเลยนะ
อืม
เนี่ยมีปลาอยู่ด้วยถ้าเราไปยืนก็จะสวยนะเนี่ย
ใช่ ลงมายืน
เออสวยจริงด้วยเดี๋ยวแคปเป็นรูปได้
เออ
เออ
ข้างล่างข้างล่าง เออ
กล้องเราก็ไม่ได้หยุดนะ <laughs> เดินไปเรื่อย ทางออกแล้ว ถ่ายรูปกันสนุกสนาน ทางออกก็จะมี ขายของที่ระลึกตุ๊กตา
เฮ้ย
ไป ทางออก
เขาบอกว่าห้ามนั่ง
ให้นอนได้อย่างเดียว
ให้เข้าไปนอนได้อะ
<laughs> แล้วก็ไป ประมาณนี้เนาะสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล บางแสน aquarium
ไป เฮ้ย
ทางออก
ทางออก
ไอ้
แดดจัดมาก
เนอะ
อยู่บ้านแล้วฝนตก
ออกมาข้างนอกแล้วแดดออก
แดดออก
พอจะซักผ้าฟ้าครึ้ม
เป็นซะแบบนี้
<laughs>